I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.
เฮ้ยไปไหนกันมาเนี่ย
ดูดิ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 ดูรุนแรงป่ะ
แรงมาก แรงมากแม่
ลืมทุยหมาก
แรงมากแม่
กูเคี้ยวหมากได้กูเคี้ยวหมากเบาๆวันนี้
นายดูสิพี่สาวนายเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนเลย
หมดแรงสุดเสียงอะ
ว่าไง
บอกว่า
ฮะ
ซิกบอกว่าถ้าสมมติว่าปลด protect มาเล่นกับ
รอซ้อมใช่ไหมวันนี้
เขาจะเล่นแค่15แต่ถ้าไม่ปลดหลังหมด protect เขาจะยื่นเต็ม
โอ้ยแต่เมื่อวานก็สนุกนะ
เป็นเรื่องอะไรกันวะ
รู้เขาบอกว่าเขาอยากเล่นด้วยเฉยๆอ่ะเดี๋ยวกูกำลังไปคุยมึงมาที่แลกเงินก็ได้นะไอ้ควินมันบอกว่าให้มาคุยตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว
แลกเงินธนาคารใหญ่อ่ะ
มันดับกลัวด้วยมันดับแบบ
อะไรอ่ะอะไรวะ
ดูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง จอร์ดเดี๋ยววะจอร์ด
ไม่ใช่เรื่องเราใช่ไหมพี่
มีอะไรอ่ะ
มีอะไรปะพี่
เขาบอกว่าซิกซิกให้ปลด protect มาเล่นกับเราเล่นแค่10 ล้านถ้าไม่ปลดเขาจะยื่นเต็มหลังจบเรื่องอะไรวะ
อะไรอีกอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
งง
กูทำอะไรผิดอีกวะ
ที่กูหายไปแบบว่าจะทางแก๊งอยู่แล้วนะ
บอกไม่ว่างได้ไหมติดภารกิจน่ะ
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว
เหมือนเขาเพิ่งโดนมาปะ
น่าเบื่อว่ะเหี้ย
เห็นพวกกูเป็นเหรียญอีกละ
เขาอยากเล่นเฉยๆเขาบอกว่าเขาอยากเล่น
สนุกสนุกเหรอ
ไม่น่าปลดหรอกไม่คุ้มหรอกเราเสียว่าเขาอย่างเงี้ย
วันไหน
อยากเล่นเฉย
วันไหนบอกมา
วันไหนใช่
ใช่
A few minutes later.
ใครอยู่ในเมืองแล้วมึนไม่เช็คชื่อไปติ๊กหน่อย ขับไอเนี่ยไอซีนมาแล้วไอ้ควินมันบอกว่าให้เรียกคนที่คุยรู้เรื่องมาก็เลยเรียกซีนมาคุยกับไอซีนก็ได้นะ
ใช้คำว่าไอ้ควินไอ้ควินซีโตชาติไม่ผมบอกว่า ทั้งสองแก๊งเราอันนี้พูดตรงๆนะจากใจผมเลยคือยังไงพวกผมตอนนั้นมันไม่ใช่พวกผมอะ เพราะว่าตอนจบ ยังไงเราก็สองแก๊งเราเนี่ยก็จบไม่สวยครับ
หมายถึงตอนไหนครับ
ตอนคุยจบ พวกผมยังเข้าใจสิ่งที่พวกผมพูดออกไปตอนจบไหมครับ ว่า BG พร้อมเมื่อไหร่ก็อะไรนะ ใครพูดวะวันนั้นอะ
น่าจะทันเดอร์ครับตอนนั้น
เกี่ยวอะไรวะ
ดูดิพวกผมใส่สีอะไรนะก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
อะไรงง
BG ไม่น่าพูดเรื่องสีของพวกผมเลยจริงๆ
What? What the fuck?
เพราะพวกผมก็โดนไล่เปลี่ยนสีมา
แป๊บนึงครับ งงเลยเฮีย
ได้ครับ
เอามา
ไอซอนน้องฟิสิกส์ได้ที่สอง
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยได้เงิน2M ไอ้เหี้ยโคตรดี
ได้เงิน2M
กูไป
ไม่
เดี๋ยวค่อยคุย
2M
เดี๋ยวค่อยคุยที่ร้านอันเนี้ยเรื่องนั้นค่อยคุย
เนี่ยเพนกวินสร้างชื่อเสียงว่ะ
อะไรวะอ๋อ
เห็นลิฟพูดเรื่องปลด protect ว่าไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวรอลุงมาแป๊บนึง
อะไรครับ
สวัสดีครับบีจี
เพื่อครับสวัสดีครับ
เอาผมยืนตั้งนานตั้งนานแล้ว
มันพักได้ไหมโคม่า
พักได้ลุง
มัน
เราคุยกัน
มันใช่ครับ มันพักได้
พักได้แล้วก็มันก็จะต่อให้เลยถ้าเล่นเสร็จ
ถ้าเราตกลงกันไว้แบบนั้น
พักได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวโทรถามสภาให้เลยละกัน
เด้อให้เขาถอยดีกว่า
มีเบอร์สภาไหมครับ
เดี๋ยวถามเองก็ได้ครับ
เมื่อไหร่จะเอากันสัก
ไอ้เหี้ยแหลมเลยอ่ะ
มึงแหลมเชี่ยเลย
ให้กูมาคุยทำไมเนี่ยไอ้หมอ
ถามสภากลางอะไรกัน
กูให้เกิน2,000 1,000
ไอ้เหี้ยแรกแค่70ใบยังเกินอีกเหรอ
อ้าวก็ให้เกินไป1,000
งั้นเดี๋ยวขอเข้าแก๊งหมดเลย
เข้าแก๊งไปเลยแก๊งไปเลย
กูให้เกินไปล้านหนึ่งมั้งกินมากูดิ
ไม่ถึงหรอกไอ้ควาย
72
ให้เกินไป3 ล้านไม่ใช่เหรอพี่ที่พี่บอก
เดี๋ยวพอได้เงินรางวัลมานี่
ล้านเดียวน้องล้านเดียวพอ
ไม่พี่แกไม่พี่
ไอโรเล็ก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 
เอาล้านเดียวพอทำให้แบ่งกัน
เขาหมั่นหน้ากูเหมือนที่มันหน้าไอ้กินมาละ
แก้ผมวันนี้มา
ไม่มีใครรับเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวลองโทรหาให้ครับ
เดี๋ยวจัดการ
โทรหามิโลไหมลองโทรหามิโลดิ
ผมก็ไม่รู้งง
ว่าแล้วถ้าเล่น
เอาไปขายยามั้ง
ผมถือนะ
เออเจ๊กวันนี้ก็เล่าให้ฟังไอ้เจ๊ก
บอกว่าถ้าสมมติเขาเปิดโคม่าตัวเองเพื่อมาเล่น
ของบีจีเป็น
จะต่อได้ไหม
โคม่าหรือว่าเป็นอะไรครับ
เป็น
ที่ติด
โคม่าแบบ
โอเคครับ
ลิทาโทรกลับมาละกูคุยฮัลโหลลิทา ลิทา ถ้าสมมติเขาแก๊งตรงข้ามเขามีโคม่าแล้วเราให้เขาปลดมาเล่นแล้ว ทีนี้โคม่ามันจะต่อไหมหรือว่าไม่ต่อ ไม่ต่อก็คือปลดก็คือปลดเลยใช่ไหม โอเค แล้วไอ้ที่มัน ไอ้ที่อ๋อเราแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาถามอีกที ฮัลโหล ไม่มีอะไรเดี๋ยวถามดิทาแล้ว อะไร
มันได้ ICU ไม่ใช่โคม่า
พวกมึงเคยอ่านกฎสภาบ้างไหมเนี่ย
เออใช่ผมมาไอทียู ก็ไม่ได้เหมือนกันอันนั้นมันอีกนอไม่ใช่เหรอ
ไอ้พี่กับโคม่าเหมือนกันไหม
รับเงินแดงครับรับเงินแดงครับรับเงินแดงครับ
ประมาณไหนเลยโคม่า
ลูก้าอยู่ไหนลูก้า
แล้วก็เสียว่าซอยครับพี่
เอ้ลูก้าอยู่ไหน
ลูก้าไปขายยามั้งพี่
ต่อใช่ปะ
เออ
นี่มอไซค์พังกูไม่มีรถกลับนะเว้ย
นั่นเปียฟิกฟิกตุ้
งั้นไม่เป็นไรครับ bg ขอบคุณครับ
อะไรครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับ คุณอยู่ปะเนี่ยโอเคครับงั้นไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
อันนี้บอยเขาเตรียมตัวมาด้วยเหรออะไรนะ
ควินเฮียเราไปควินดิ
เขาแค่บอกค้ามึงก็
กูแค่ขอบคุณ
โทษเลยพี่เลยครับมันชอบปกป้องพวกผม
ไอ้กินครับไอ้กินครับไอ้กินคนเดียวเลย
ไอ้ควินเป็นคนทำเป็นงานป่า
เฮียอยู่ไหนวะเฮีย
มาเป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะพี่พี่ผมเข้าใจพี่นะพี่
เทนนิ่ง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 กลับแลนด์มาเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณบีจีครับขอบคุณมากไหมเจอกัน
ไม่เป็นไรนะ
ทีนี้ต้องพาพี่ทำระเบิด
ดิแทงกูกลับด้วยดิกูกลับแล้วด้วย
งงดิผมก็งงไม่ใช่หรอก
น่าเบื่อ
งงจัดเหี้ยอะไรวะ
สุดๆกูว่าเราแทบไม่เข้าเมืองเลยนะนี่
เออไม่เขาบอกว่าอะไรจบไม่สวยกูก็งงแล้ว
ไม่เราโดนตีเพราะว่าปากเราไม่ดีเรื่องสีไปหลายรอบแล้วเว้ย
ไม่อันนี้เขาพูดถึงเรื่องเก่าแล้วเรื่องเก่าที่เราตีอะไร
เรื่องก่อนเออใช่
เออแต่ก็ตีกันไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องสี
ไม่ใช่เราจะมาพูดทำไมเรื่องสี
กูไม่รู้กูก็งงนี่ไง
กูว่าเขาหาเรื่องตีเฉยๆเว้ย
เออหาเรื่องตีแหละ
ซึ่งตอนนั้นที่เราตีกันเราเป็นคนเปลี่ยนชุดให้เขาโดยไม่ได้ใส่สูทด้วยซ้ำ
ก็แล้วอยู่ก็มาโทษแบบว่าเขาแบบไปใส่สูทหลายสีเกี่ยวที่อะไรมึงเปลี่ยนเองหรือเปล่าวะที่อ่ะกูขอโทษ
ไม่ใช่แค่มึงหรอกเหี้ยกูก็งง
ยังงงเลยเหี้ย
ไอ้ที่เรามาโทษว่าแบบเราไปทำให้เขาแบบเปลี่ยนหลายๆสีเกี่ยวที่อะไรเขาเปลี่ยนของเขาเอง
เป็นเมืองแค่นี้ไม่เข้า
แต่ว่าจีหน่อยใจ
เอาเงินแก๊งที่จ่ายเงินแก๊งเลยปะ
เดี๋ยวหลังซ้อมมาให้ แต่เหี้ยอะไรวะเรื่องมันตีแล้วมันก็จบไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
รอบไม่หรอกเขาหาแก๊งตีนั่นแหละกูเห็นกูได้ยินเขาพูดถึงเขาจะไปตีแก๊งอื่นอยู่ไม่รอเนี่ย ไอ
ไปแล้วพี่
รอบนี้มันต้องจ่ายวันไหนอ่ะเงินแก๊งอ่ะ
ไปแล้วตอมอละ
อ๋อแต่เลยวันจันทร์เอ้ยรถใครยังไม่เก็บหรอ
ไม่รู้กู
ไหนนะวันไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ แล้วเขาพูดกับมึงว่าไงไอลิ
ไอ้ควีนอะโทรมาหากูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่กูก็ถามเขาแล้วว่า
โอเวอร์แล้ว
เรื่องโปรเทคว่ายังไงครับเขาก็
พอดมา พอด อันนี้กระเป๋า1023ครับพอด
ตอนนึง แล้วหนูมีตังค์ส่งเงินแก๊งเปล่า
ไม่มีครับไม่มีเลย
ถ้าเนี่ยมึงลองไปปรึกษาพี่เลี้ยงไหมจริง
อะไร
กูว่าไปปรึกษาพี่เลี้ยงก็ดีนะเว้ยไม่งั้นจะมีพี่เลี้ยงไว้ทำไมวะ
คือมันเป็นเรื่องที่เหมือนเราที่เหมือนที่หลงอยู่แล้ว ไปโดนหาเรื่องหน้าบ้านถูกปะเรื่องนั้นที่เขาพูดถึงเรื่องสีสูตร
ใช่
เรื่องนั้นเราก็ตีไปแล้วจบไปแล้วแต่วันเนี้ยเขามาพูดว่า ก็วันนั้นมันจบไม่สวยผมก็เลยแบบว่าทำให้
ใช่
มาเล่าสีสูตรผมทำไมผมก็เลยต้องเปลี่ยนสีเนี่ย เหมือนแบบกูผิดอ่ะ แบบ
จบไม่สวยแต่ตอนนั้นทันเดอร์บอกว่าถ้าจะมาเอาคืนเมื่อไหร่ก็มาเอาคืนได้ครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ไปยุ่งอะไรกับแก๊งเขาแล้วเว้ยกูก็เลยงงว่ามันเป็นคำพูดแบบนั้นได้ไง
ไม่ได้มีไม่ได้ไม่คืออย่างนี้เว้ยเหมือนเขาพูดอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ BG นี่แหละแล้วไอ้กวินมันก็เลยพูดขึ้นมาอะไรอะไร BG อะไรเหมือนแบบไอ้กวินมันปกป้องอะไรเขาก็เลยไม่ค่อยชอบด้วยไอ้กวินปกป้องแหละเพราะทั้งที่มันอยู่ซิกๆแล้วประมาณนี้เขาน่าจะมาถามด้วยแหละมั้ง ไม่มีเลย
ยังไปเที่ยวไปนู่นด้วยกันได้เลยที่เลอะเทอะไอ้เรื่องแค่นี้เล็กน้อยสัตว์ละ
ตรงที่เขาเอาพูดเรื่องเก่ามาพูดเนี่ยแหละแปลว่า เหมือนกูเป็นคนผิดอ่ะทั้งที่เรื่องมันจบไปแล้วมึงเข้าใจปะ
ใช่เนี่ยมึงก็ไปปรึกษาพี่เลี้ยงเถอะไม่งั้นเรามีพี่เลี้ยงมาพี่อะไรมึงพูดบ้างได้นะเว้ยกับพี่เลี้ยงอ่ะ แต่กูบอกป๊าไปแล้วป๊าบอกว่าถ้ามันจะตีอ่ะก็ให้มันแบบมาช่วยเรื่องวอตคอยเราออกไป300 อัน
เลขอะไรหนูเอ้ยเลขอะไร
1 2 3
632
อย่าน่าเบื่อแบบต้องมารับเรื่องที่เราไม่เคยทำไม่เคยก่อ
แต่เรื่องว่ามันจบไปแล้วไม่ใช่หรอเรื่องวันนั้นที่มันมีปัญหากันที่เขามาขอคุยหน้าบ้านเรื่องที่มีปัญหากับไอทีมก็ จบกันดีไม่ใช่ได้ไง
แต่เขาก็พูดแล้วว่าไม่มีอะไรแล้วแต่ก็ไม่คำว่าไม่มีอะไรแล้วของเขารอโปรเทคเราหมดหรือเปล่า
เขา ก็อย่างที่กูพูดไปกูเป็นคนพูดเองเลยว่ามึงต้องมาคุยแล้วล่ะลิคือเอาตั้งแต่พูดตั้งแต่เมื่อวานเลยใช่ปะก่อนที่ซิกซิกจะโดนโอเวอร์ยื่นอ่ะเขาพูดบอกว่าลิมึงมาคุยหน่อยได้ไหมแลนขาวอ่ะเขาจะเล่นกับ BG เขาอยากเล่นกับ BG อ่ะแล้ว ประมาณว่า เออ มึงแบบอยากให้เขาแบบว่ามึงมี protect อยู่ใช่ไหมมึงแบบต่อ protect ไปเลยนะยันปีหน้าเลยนะไอ้ควินมันพูดอย่างเงี้ย แต่เหมือนเขาอยากเล่น คือด้วยความที่ feel แบบเหมือนเห็นไอ้ควินแบบปกป้อง BG แหละมั้งมันก็เลยนี่นิดหน่อยอ่ะ เอาจริงเขาไม่ได้อยากจะตีกับเราหรอก
ก็เลยมาลามหาเรา
หลอกเขาอะหาแก๊งเล่นเฉยๆแต่ว่าเขาไม่ได้จะเอาหรอก เท่าที่ฟังมานะตอนที่เขาไปแลกเงินอะกูก็อยู่ในวงนั้นเว้ย แต่พอกูออกมาแล้วเขาก็พูดถึง BG เขาก็เลยแบบ เพื่อนก็เลยโทรมาหากู เหมือนคนในวงนั้นอะเขาพูดถึงคำว่า BG คำหนึ่งนี่แหละแล้วไอ้กุ้นก็เลยบอกว่าอะไรอะ BG อะไรอะอะไรสักอย่าง
เข้าใจเข้าใจ
ประมาณนั้น แต่เหมือนเขาจะแซวไอ้กวินเล่นอะไรกวินมันตัวโดนอยู่แล้วเว้ยแซวเรื่องแบบจะเอา BG จะเอา BG อะไรอย่างเงี้ย
ไปซ้อมซะ
ทำไมวะออกไปแล้วมันเป็นเพื่อนเราไม่ได้หรอวะกูจัก
มันเป็นได้ ก็เหมือนแซวแบบนาคอสเงี้ย feel แบบนาคอสอะประมาณเนี้ยเข้าใจปะ
เออคือกูงงเฉยเว้ย
แล้วครับไป
งงอะเอาง่าย
แต่แทงพี่
ก็อยากเล่นแหละช่างมันปะซ้อมเถอะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.